สวัสดีครับพี่น้อง น้ำตก ฝนตกแห้งเมื่อวานนี่ครับผม มีน้ำตกเล็กน้อยพ่อให้เบิ้ง นะพี่พ่อจะพาไปเบิ้ง ตามมาครับพี่น้อง เห็นปะ ลังไหลลงไป ตกแห้งครับพี่น้องเมื่อคืนนี่ฝนโอ้โห ฝานฝ่าหัวเลยครับผม สวมทรงสวมซาไปหมด เขายังพอท่านในว่านเลยเขาพี่น้องเอ้ย น้ำท่วม มันมีผ้ามาซองเมืองน้ำตก เดี๋ยวจะหาว่าลุงพรสัว ที่นี่หลีพ่อน้ำตกคุณลั่งมาจ้ะเห็นปะ ไหลแห้งพี่น้อง แต่กับพ่ท่านถึงกับหลายครับผม อีกจักน้อยพนางสีหลาย ไหลลงไปข้างล่างเลย มองพญาเต่าพุ่น ยางข้าไปว่าได้พี่น้องงานมื่น <laughs> ทางเชิงนี่เป็นศาลย่าปู่ครับผม ลุงพรเคยเว้าให้ฟังอยู่ว่าเศร้า มากราบมาไหว้อยู่ว่าเศร้า ที่พึ่งพาทางจิตใจของชาวบ้าน หมู่บ้านของลุงพรนี่แหละครับ นี่เป็นป้ายสถานที่ครับผม ป้ายสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ของย่าพ่อปู่วังกกโพ ย่าพ่อปู่วิสุทธิ เทวานาคราชครับผม พาขึ้นไป ไหว้ศาลจักหน่อย สถานที่ร่มรื่นครับผม บรรยากาศร่มรื่นดี สิบ่ ใหญ่บ่ หรูหราคือเพิ่นก็ บ่ได้กราบไปไหว้อยู่ในเศร้าครับ ว้าย ขออนุญาต ขออนุญาตเด้อปู่เด้อ มีพาพี่พาน้องเพิ่นมาชม น้ำตกวังกกโพ น้ำสิไหลลงนี่พี่น้อง เห็นปะ น้ำตกพญาเต่า <laughs> เห็นบ่พญาเต่า ไหลลงห้วยนี่แหละครับ ไปพุ่นแล้วพุ่นนะครับอำเภอโกสุมพิสัยพุ่นละ ยาวลงจังหวัดมหาสารคามพุ่นละครับผมห้วยนี่ ว่ามันใกล้ๆเด้นี่ น้ำกระไหล น้ำตกดังแห้งครับผม น้ำไหลแห้งเติบอยู่ นี่เลยเนาะ <laughs> เก็บบรรยากาศบ่ได้หมดครับผมย่านย่านน้ำพัด <laughs> ย่านมืน เอาคลิปนี้ก็คือเสียไว้ทับนี้ก่อนพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเล่นน้ำ มาชม น้ำตกฝายกกโพของ บ้านหัวขัวนี่ละ <laughs> ของอำเภอกุดลังนี่ละครับผม นะ พามาดูมาชม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ